สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับสวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาประกอบชุดเกียร์ Yamaha Spark 115i นะครับรถคันนี้เป็นรถลูกค้าผมมาจากรังสิตนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเรือนเครื่องยนต์ตัวนี้ลูกค้าเคยบอกว่า โซ่มันหลุดแล้วมันมาตีท้องอ่างตัวนี้แตกนะครับก็เลยลูกค้าก็เลยสั่งให้เปลี่ยนท้องอ่างด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนลูกปืนห้องเกียร์ลูกนี้ด้วย66204แต่ลูกเนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆเพราะผมต่อเข้าไปแล้วนะครับผมต้องขออภัย นะครับส่วนลูกปืนลูกนี้เป็น6305นะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงสองข้างนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเรือนเครื่องยนต์ใหม่แล้วก็ลูกปืนห้องเกียร์4ลูกนะครับแล้วก็ อัดก้านใหม่นะครับก้านลูกค้าซื้อให้ผม มันไม่บอกเบอร์นะฝั่งเนี้ยมันบอกแต่ว่า เป็นลูกปืน C3 ลูกปืนรอบจัดครับ นะครับ ไปทีนี้เราประกอบเรือนเครื่องยนต์กัน นะครับก่อนที่เราจะประกอบให้เรา ตั้งเรือนเครื่องยนต์ในลักษณะนี้ไว้เลย นะครับ นี่ประกอบในลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็ยัดมันเข้าไปซะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าแหวนมันจะหลุดจะร่วงหายไม่มีนะครับ รุ่นนี้ไม่มีแหวนร่วงแหวนหายแน่นอนนะครับ นี่ครับยัดมันเข้าไป มา เสร็จเรียบร้อย นะครับไม่ยาก ทีนี้ เนี่ยครับมันยังไม่ลงสุดร่อง นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ใส่น็อตล็อกกระปุกเกียร์ ไอ้น็อตล็อกตัวล็อกกระปุก <laughs> น็อตเนี่ยน็อตตัวเนี้ยมันจะทำหน้าไอ้เหล็กตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ล็อกกระปุกเกียร์นะครับเดี๋ยวมัน ล็อกยังไงเดี๋ยวจะบอกว่ามันล็อกยังไงทำงานยังไง ตัวนี้ไขที่10 ปอนด์เลยนะครับน็อตตัวนี้ น็อตเครื่องยนต์ต้องใช้ปากแกปอนทั้งนั้นครับ ทีนี้เรามาใส่เฟืองนะครับนี่เราดูจากตัวนี้มันสัมผัสเราก็คว่ำหน้าตัวนี้ลงไปนะครับถ้าเรา ใส่เฟืองไม่ถอดเฟืองตัวนี้ออกมันจะล็อกน็อตตัวนี้ลำบากแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับข้างในนี้จะมีปลอกรองนะ นี่ครับปลอกรองตัวนี้จะถูกบังคับ เอาบังคับเข้าบังคับออก นี่ครับปุ๊บ ใส่แหวน แล้วก็ใส่กิ๊บล็อก ตรวจสอบกิ๊บล็อกว่าอยู่ใน ร่องรอยหรือเปล่า นี่ครับ ครีมถ่างยี่ห้อนี้ครีมถ่างครีมหุบยี่ห้อนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เป็นของญี่ปุ่นนะครับเขาเพิ่งจะมาเปิดตลาดในประเทศไทยเมื่อไม่นานหลายปีนี่เอง นะครับ นี่ทีนี้เราก็ใส่กระปุกเกียร์ ปึ๊บ นี่นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าไอ้ เจ้าตัวล็อกกระปุกเกียร์เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนนี่เห็นไหม นี่นะครับพอเราเข้าเกียร์สี่ เข้าเกียร์สี่ปุ๊บนี่พอเข้าเกียร์สี่ปุ๊บปล่อยคลัตช์เฟืองตัวนี้มันก็จะล็อกทันทีเลยนี่เห็นไหม นี่นะครับนี่ อย่าพยายามใส่ตัวนี้กลับด้านนะครับ พอใส่เกียร์สี่ปุ๊บปล่อยคลัตช์ตัวนี้มันจะดีดล็อกเลยนะครับ พอ ปลดเกียร์สี่ไปเกียร์สามตัวนี้มันก็จะหลุดออกนะครับ ด้วยกลไกการทำงานของระบบฟันเฟืองมันจะทำหน้าที่ หลุดออกจากตำแหน่งอัตโนมัตินะครับผม ทีนี้ลำดับต่อไปเราก็ ใส่ชุดกระปุกเกียร์ครับ ใส่นี่ ก้ามปูเกียร์ นะครับ ใส่ก้ามปูเกียร์ น่าจะเป็นตัว นานๆจะทำทีนึง ตัวนี้ R R ก็หมายถึงตัวนี้น่าจะอยู่บนไม่ใช่ R ไม่ใช่ R น้องพ่อนะครับ <laughs> R ก้ามปูเกียร์นะครับ R ก้ามปูเกียร์ ไม่ใช่ นี่อย่างนี้ สั้นอยู่บนยาวอยู่ล่างนะครับหมายถึงว่า R ก็อยู่ด้านบนนะครับ L นี่อยู่ด้านล่างครับ นี่ อย่างนี้นะ ครับนี่ ให้เราใส่ก้ามปูเกียร์นะครับตัว L หมายเลข47เนี่ย นะครับให้เอาตัวนี้เข้าไปในด้านในนะครับ เอาเขี้ยวที่มันยาวโค้งเนี่ยออกด้านนอก อย่างนี้นะครับแล้วก็ ตัวที่เราใส่ไปเมื่อกี้ L นะครับตัวนี้คือ R นะครับนี่ไม่ใช่น้องพ่อนะ ครับคือเหล็กตัวนี้นะครับแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปตัวยาว ก็คือสั้นอยู่ล่างยาวอยู่บน นี่ครับ ปึ๊บ ในลักษณะนี้ เติมน้ำมันได้เลยนะครับ น้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์40นะครับเอ้ย20 30 10 20ก็เป็นน้ำมันเครื่อง พวก Honda พวกคัตตอนเนี่ยแหละครับ ไม่ต้อง <laughs> ตกใจว่าผมจะเอาน้ำมันเครื่องขี้โลมาทาไม่ได้ครับ มันล้างสะอาดแล้วเราจะไปเอาน้ำมันเครื่องที่มันนั่นมาใส่ไม่ได้ นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆเขี่ยหาตำแหน่งมันเอาก้ามปู R ขึ้นข้างบนนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ ก่อนใส่แล้วก็ จุ่มจระบีสักนิดนึงนะครับกันสปริงตัวนี้มันหลุดออกจากตำแหน่ง นะครับไม่เป็นไร นะครับไม่มีผลเสียอะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทาน้ำมัน นี่ หิวข้าวมือไม้อ่อนแล้ว นี่ครับ แล้วก็สวมลงไปเลย นี่ครับ แล้วเราก็กดดูนะครับว่ามันเด้งไหมนะครับถ้ามันไม่เด้งแสดงว่าสปริงมันหลุดออกจากตำแหน่ง นะครับเนี่ยถ้ามันเด้งอย่างนี้แสดงว่าสปริงมันเข้าตำแหน่งแล้ว นี่นะครับถูกต้องแล้ว เรียบร้อยนะครับขั้นตอนในการประกอบ ไอ้นี่นะครับประกอบชุดเกียร์ Spark 115i นะครับประกอบห้องเกียร์ นะครับ ทีนี้เราก็จะมา test กระปุกเกียร์กัน ว่ามัน หมุนรอบกระปุกเกียร์ได้ไหม นะครับเดี๋ยวเราไปหาตำแหน่งที่มันต้องล็อกกระปุกเกียร์กัน นี่ครับเจอแล้ว นี่เห็นไหม ปุ๊บนี่ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเกียร์4นะ ปุ๊บนี่ ครับนี่พอเราเข้าเกียร์4ปุ๊บปล่อยคลัตช์นี่ตัวนี้มันจะสับทันทีเลยสับล็อกปุ๊บ นี่เห็นไหมนี่เกียร์รถก็จะหมุนอย่างนี้ นี่เครื่องยนต์ก็จะหมุน นี่ พอเราปล่อยคลัตช์ตัวนี้มันจะสับล็อกทันทีเลยนะครับนี่ นะครับ ก่อนอื่นใดน้องๆหรือว่าพี่ช่างมือใหม่ก็ต้อง หมุน test เกียร์ก่อนนะครับว่ามันเข้าได้ทุกเกียร์ไหม นะครับ ตอนนี้เรายังจะหาตำแหน่งเกียร์ว่างไม่เจอนี่นะไม่เกียร์ไม่ว่างนะครับถ้าเราจับแล้วมันหมุนตามอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวเราต้องไปจับเพลาสเตอร์นี่ ถ้ามันหมุนอยู่เงี้ยแสดงว่ามันอยู่ในตำแหน่งว่าง นะครับเสร็จแล้ว นะครับนี่คือขั้นตอนประกอบห้องเกียร์ Spark 115i นะครับทบทวน ความทรงจำอื่นๆนะครับผิดพลาดเราก็ ให้รีบแก้ไขนะครับก่อนที่มัน เราจะทากาวเข้าไปแล้วมันจะแก้งานลำบากนะครับ นี่คือเราประกอบถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะครับทีนี้เราก็ ใช้อะไรก็ได้นะครับ ทำความสะอาดแท้งกลางแล้วก็ทากาวนะครับประกบเลยนะครับรถพวกนี้ไม่มีประเก็นแท้งกลาง นะครับ ข้อเหวี่ยงทุกวันนี้ผมอัดก้านเองได้แล้วนะครับก็ สบายหน่อยนะครับ แต่กว่าจะเป็นมวยก็ต้องมีครูบาอาจารย์นะไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆนะครับ ต้องศึกษา นะครับเดี๋ยว ไปหากาวมาทาก่อน เนี่ยครับกาวบอลที่ผมใช้ เป็นบอล215นะครับมันจะเป็นไม่ใช่เชิงบอลนะจะเป็นสีเทาๆนะครับ หลอดหนึ่งก็ประมาณเกือบ200นะครับสั่งมาจากใน Lazada ถ้าจะใช้หลอดละ35 บาทก็ได้ครับแต่ว่า ผมทดลองแล้วว่าบางที มันก็ใช้ได้ประมาณนึงแหละแต่ว่าบางทีเราก็ เน้นชัวร์ครับเอาชัวร์ไปก่อน ใช้ทิชชู่เช็ดมันก็มีความเสี่ยงนะ ก่อนที่เราจะทาเราก็ต้องเอาลมเป่าทิชชู่ออกก่อน เดี๋ยวมันจะไปอุดตันตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องเวลานั้นได้ นี่ถอดออกมาก็จะเป็นหลอดอย่างนี้หลอดเล็กนะครับหลอดใหญ่รู้สึกว่าจะประมาณ600กว่าบาทครับ600 ถึง 700 บาทแล้วแต่ร้านนะครับที่เขาจะขาย แล้วก็เลือกลอง search ดูนะครับว่าหาร้านที่มันถูกที่สุดอ่ะโอ้เสียดายเสียดาย บีบตูดมันเมื่อกี้เนี่ย พอดีเลยนะเนี่ย ใส่บูทแทงกลางไว้เลยครับ เครื่องให้ลูกค้าอยู่ ลูกปืนห้องเกียร์ฝั่งนี้นะครับจะเป็นเบอร์6202นะครับแล้วก็6004นะครับ ลูกนี้จะเป็น6004นะครับลูกนี้จะเป็น6202นะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็น6203นะครับแล้วก็6204นะครับผิดพลาดขออภัยนะครับแต่ฝั่งนี้ชัวร์อยู่แล้วแล้วก็ข้อเหวี่ยงสองข้างจะเป็น6305นะครับ กาวเราทาเสร็จหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับแล้วก็ดูว่าบูทแทงกงแทงกลางเราใส่ครบหรือยัง หลังจากนั้นเราก็ประกบได้เลย นะครับ น็อตตัวนี้ก็ล็อกไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ข้อเหวี่ยงฝั่งนึงมันหลวมอยู่แล้วนะครับฝั่งนี้ง่ายนะครับใส่ง่ายไม่ต้องมา ใช้ตัวดูดดูดเข้าแต่ฝั่งจานไฟต้องดูดดูดเข้าครับ กลับด้าน ปึ๊บ ไล่น็อต เดี๋ยวผมต้องไปเก็บตังค์นะ เดี๋ยวเขาจะปิดร้านก่อน ใส่ตรงไหนจำไม่ได้แล้ว ทะแยงมุมนะครับ รถคันนี้เคยผ่าเครื่องมาแล้วนะ ซ่อมตรงเนี้ย ซ่อมตรงนี้นะครับมันแตกตรงนี้แหละเขาเอา ไปซ่อมแถวบ้านมาแล้วก็ ผ่าเครื่องไปเชื่อมนะครับ ก็ได้โอกาส ผ่ารอบนี้ก็ฉวยโอกาสเปลี่ยนใหม่เลย restore ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวหนึ่งไม่แพงนะเรือนเครื่องยนต์ตัวเนี้ย1,000 กว่าบาทนะครับฝั่งที่มีน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจะถูกกว่า ราคาไม่หนีกันหรอกครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งหมายเลขเครื่องมันจะยุ่งยากกับการ ทำหมายเลขนะ ถ้าใครจะเปลี่ยน ต้องส่งสำเนารถสำเนาบัตรทะเบียนบ้านแล้วก็ อะไรอีกอะ เล่มรถสำเนารถ ไปให้วิศวกรแล้วก็ออก ใบกำกับเครื่อง ใบกำกับตัวเนี้ยมาแล้วก็ไปยื่นที่ขนส่ง ให้ขนส่งตอกเลขใหม่ให้ครับ เดี๋ยวผมค่อยจะอัด นิวตันอีกทีนึง ใช้มือไล่ไว้ก่อน ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่อยมาอัดนิวตัน นะครับ อีก2ตัวอยู่ฝั่งนี้ หมุนข้อเหวี่ยงดูว่าลื่นไหม ข้อคดข้อสายหรือเปล่านะครับในระหว่างที่เราประกอบ เสร็จสับเรียบร้อยครับผม วิดีโอนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะซอย ทีละ20 นาที20 นาทีนะครับเอาเป็นช็อตๆไป ช็อตประกอบคลัตช์ก็คือช็อตประกอบคลัตช์นะครับช็อตประกอบเสื้อสูบลูกสูบแหวนแล้วก็ช็อตประกอบจานไฟก็ซอยให้เป็นช็อตๆไปนะครับเอาโอเคเนาะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผิดพลาดประการใดก็ วีระพลการช่างออนไลน์ก็ขอโทษขออภัยนะครับถ้าหากว่าผมพูดมากจนเกินไปนะครับก็ นำเสนอแต่สิ่งดีๆแหละครับเอาความรู้มาฝาก FC นะครับเผื่อทุกคนอยากจะประกอบเครื่องด้วยตัวเอง นะครับ มันจะเป็นแนวทางให้ FC ไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับแนวทางการทำงานของผมนะครับที่ผมถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม